สวยรอนานแล้วล่ะนะฮะ
ม
และนี่คือ Amorini Gems
สวัสดีครับผม
โอ้โห แพ็คคู่นะฮะวันนี้นะครับ เกิดความหวั่นไหวก่อตัวในใจฉันนะฮะ
สวัสดีครับได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่าสวัสดีครับคุณหยิมแล้วก็คุณอันจาก Amorini Gems นะครับ
อืม แล้ววันนี้นะตอนแรกจะใส่คอเต่าออกมาด้วยเอาจริงๆ
จริงป้าเหมือนคุณอันแล้วหนึ่ง
เออ จริง
เหมือนคุณอันแล้วหนึ่ง
คือว่า
หน่อยนะคะ
ไม่คือใส่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ลงพุงก็เลยถอดออกใส่เสื้อธรรมดาเดียว
เออแต่จะบอกว่าแต่จะบอกแต่จะบอกว่าวันนี้
<laughs> ครับผม อ่าฮะ
นอกจากว่า
ครับ
นอกจากว่าคุณหยิมกับคุณอันจะมีสินค้าชิ้นพิเศษราคาพิเศษมาแล้ว
อย่าบอกนะ
เราจะต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหยิมด้วย
ทำไมฮะ
ที่กดบัตรคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์ได้
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะนัก
อันนี้คือได้ราคาได้ราคาปกติใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ได้ราคาปกติจากหน้าเว็บเลยจ้า
ฮะ เราจะดูเลย เราปล่อยต่อดีกว่าตอนนี้คือใบละล้านละ
ใช่ค่ะ กดเองค่ะนะคะ
เออคุณคุณหยิมมีสนใจเอาไปปล่อยเก็งกำไรเหมือนที่เขาทำกันไหมฮะ
เออ
เอาไม่น่าจะค่ะเพราะว่านี่เป็นเข้าร่วมเราอยากเข้าร่วมจริงๆเราก็เลยแบบไม่ได้ปล่อยค่ะทีนี้
ล่าสุด อืม อ๋อ
เออไม่ปล่อยไม่ปล่อย
นี่ ไปแพ็คคู่เลยเหรอฮะ
ไม่เขาไปเขาไปกับเอ่อญาติพี่น้องของเขา
อ๋อ
ใช่
ฝากถ่ายรูปด้วยว่าอยากรู้ว่าจัสตินใส่ชุดอะไรขึ้นเวทีนะฮะ
อ่า what do you mean
<laughs> นะฮะ
เออแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปคุณหยิมต้องบอกแล้วแหละว่าใส่เครื่องประดับชิ้นไหนแล้วทำให้กดบัตรได้แบบไม่นกเออเป็นสายมู
ครับผม อืมอืมอืม เออเฮ้ยมันมี มันมี มันมีเครื่องประดับแบบสายมูด้วยนะฮะ
มี
ใส่ทุกนิ้วแล้วก็แบบจิ้มไปเลยอย่างนี้เหรอ
เออนะฮะ
เออ
ใส่อยู่แล้วคือกดเลยกดได้เลยค่ะ
กด
เออ
ใช่ค่ะ
กดเอ้ยเรื่องนี้ไม่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะบอก
เฮ้ย พลังงานลึกลับบางอย่างนะฮะ
บอกเลยนะฮะอ่ะแต่ว่าวันนี้ครับมากันสองคนแน่นอนว่าความพิเศษของสินค้าวันนี้ไม่ได้มีแค่หนึ่งแต่มาถึงสองเลยใช่ไหมครับคุณหยิมคุณอัน
ครับผม อ่า แพ็คคู่แบบ double
ใช่ค่ะก็คือตัวนี้นะคะก็จะเป็นแทนความรักความผูกพันนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีของแทนใจอะไรแบบนี้ก็คือแนะนำว่าเป็นแหวนคู่เหมือนเซตนี้เลยค่ะ
อ
อ่า
ใช่
ืม
เป็นแหวนคู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นแทนความรักความผูกพัน
ครับ เฮ้ย อันนี้คือแบบว่าได้สองวงสำหรับคู่เป็นแฟนคู่รักเลยใช่ไหม
ตรง ตรงตรงกลางนี่คือเป็นเพชรประดับหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นอะไรยังไงเอ่ย
ตัวนี้เป็นเพชรประดับค่ะเพชรตรงกลางเนี่ยเม็ดละสองปังเลย
อ
อื
ม
ม
แล้วก็ตัวเรือนหนึ่งก็จะเป็น white gold อีกตัวหนึ่งจะเป็น yellow gold หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่แบบอยากใส่สีเดียวกันอันนี้ทางร้านเราก็ชุบให้ได้นะคะ
อ๋อสามารถที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
white gold yellow gold หรือว่า pink gold ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าใครที่ชอบสีที่แตกต่างกันก็คือสามารถทำสีได้แล้วก็ที่สำคัญวงนี้นะคะเขาดีไซน์พิเศษมาก
อืม
ตรงกลางนะคะเขาจะดีไซน์เป็นแบบรูปหัวใจนะคะก็คือเป็นความหมายที่ดีๆอีกหนึ่งถ้าใครแบบสายแบบโรแมนติกอะไรแบบนี้ก็คือแนะนำว่าสองรุ่นนี้พลาดไม่ได้นะ
อืม อ่า
อ
คะ
อื่
ามากันแบบแพ็คคู่สองวงแบบนี้แน่นอนว่าราคาก็ต้องพิเศษด้วยใช่ไหมครับทั้งสองคน
ม ยังไง
ใช่ค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ ราคาปกตินะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับ เก้าสิบสี่ นะคะ ราคาพิเศษเพียง
ห้าหมื่นหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อ่าห้าหมื่นหกพันหกร้อยฮะขาดไปหกพัน
เดี๋ยวนะ
ห้าหมื่นหกพันหกร้อยอ๋อห้าหมื่นหกร้อยหรอ
ห้าหมื่นหกร้อย
ร้อยค่ะ
คุณคุณจะไปค้านนะฮะบัดดี้หยิมได้ยังไงเขาขายอยู่
พี่พี่ พี่ แก
ครับผม
แกลงบันไดเลื่อนก่อนนะ
กอบกอบกู้หน้าตัวเองออกมาก่อนนะฮะ
หน้าแตกแล้วหนึ่งตอนแรกได้ยินเป็นห้าหมื่นหกพันหกร้อยแต่นี่คือห้าหมื่นกับหกร้อยบาทเองหรอ
<laughs> เออ แล้วอันนี้ถามแทนคุณผู้ฟังเพราะบางคนน่ะรู้สึกว่าอ่ะเราก็รักกันในช่วงนี้นะแต่ว่ายังไม่ได้แบบอยากจะแต่งงานแต่อยากจะจับจองเป็นคู่ก่อนเพราะมันเออพอดีเลยอ่ะออมเพชรได้ไหม
แว่ อันนี้ออมเพชรได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะ ออมเพชรเดือนนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นก็คือพิเศษมาก ถ้าลูกค้าที่เปิดออมเดือนนี้ก็คือจะลดเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ยลดเพิ่มห้าร้อยก็เหลือห้าหมื่นกับหนึ่งร้อยบาท
โอ้ย ห้าหมื่นถ้วนได้ไหมต่อ
ห้าหมื่นแก
<laughs> ต่อกันตรงนี้เลยเออเดี๋ยวต่อต่อแทนคุณผู้ฟังแล้วกัน
แกท่าน ท่าน ท่านโทษต่อเป็นเครื่องแกงแกงเขียวเลยนะฮะว้าย
เออ ไม่แล้วมันเหลือเศษร้อยหนึ่งไง
เสือเสร็จร้อยหนึ่งเออนะครับสามารถเข้าโปรแกรมออมเพชรได้คู่นี้
<laughs> ครับผม ครับ
ห้าหมื่นกับหกร้อยบาทดีไซน์น่ารักมากส่วนใครอยากจะได้แบบดีไซน์เป็นแหวนเกลี้ยงแหวนแบบรูปแบบอื่นๆก็มีแหวนคู่เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับคุณหยิม
เออดี อืม
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าที่มีแบบที่ชอบก็คือสามารถออเดอร์สั่งทำตามแบบนะคะ อาจจะเป็นแหวนคู่เหมือนหรือว่าจะเป็นแหวนเม็ดเดียวอะไรแบบนี้ก็คือออเดอร์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้อยากจะบอกว่าราคาเพชรกับราคาทองแรงมาก ถ้าใครที่มีแผนแต่งงานก็คือแนะนำว่าให้เข้ามาดูสินค้าหน้าร้านแล้วก็ใช้โปรโมชั่นพิเศษของเดือนนี้น่าจะคุ้มที่สุดเลยนะ
อืม
อ
คะ
ครับผ่มนะฮะ
าซื้อ ซื้อเดือนนี้ก็คือมีโปรโมชั่นดีๆก็ต้องรีบซื้อเก็บไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมี
ใช่ ครับ
plan จะแต่งงานปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าเนาะ
อืม ครับ
คือแหวนเพชรอ่ะมันไม่ได้เป็นเส้นขนมจีนมันไม่บูดเนาะ
เออ ใช่
คุณซื้อเก็บไว้ก่อนได้เลยราคาด
หรือว่าหรือีว่าซื้อช่วงนี้ก็ได้เอาไว้เผื่อเปิดเทอมในเทอมหน้า
แล้วก็ไปตึงก่อนว้าย
ไปตึงก่อนอะไรอย่างนี้ราคามันขึ้นไง
โปรโมชั่นเดือนนี้มีอะไรบ้างครับคุณหยิมกับคุณอัน
<laughs> ครับผม
ค่ะโปรโมชั่นหน้าร้านเดือนนี้นะคะเราลดพิเศษค่ะสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครหาแหวนแต่งงานนะคะเราลด top up เพิ่มนะคะเป็นวงละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ
อ่าก็คือืต้องไปซื้อเป็นคู่ใช่ไหมครับ
ม
ใช่ค่ะยังไม่หมดนะคะยังมีโปรโมชั่นออมอีกใช่ไหมคะคุณหญิง
ใช่ค่ะ ก็คือโปรออมเดือนนี้ปลดออมรับรับส่วนลด
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ลดเพิ่มอีก ห้าร้อย แล้วก็ พาอมอรินีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาช็อปสินค้าตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เช็คอินที่ Amorini Gems นะคะ แล้วก็จะมีบัตรทานกาแฟนะคะ ขออนุญาตเลี้ยงกาแฟลูกค้าด้วยนะคะมูลค่า
จ้า
สามร้อยบาทค่ะ
อืม
อ่าเขาแจกเขาแจก Starbucks Card สามร้อย
อ
ใครที่แบบว่าไปช็อปแล้วก็ไปเช็คอินเพจ
ืม
Amorini Gems ก็สามารถที่จะรับฟรีได้เลยเก๋มาก
พี่ไปสิไปสิซื้อให้ตัวเองสักวงหนึ่งเนี่ยเออ
เขาบอกว่าเป็นคนมีคู่
อ่า
อันนี้ซื้อให้ตัวเองได้ไหมฮะวงหนึ่งใส่มือซ้ายวงหนึ่งใส่มือขวาได้ไหมฮะ
ไม่เกี่ยงอยู่แล้วปะ
ยินดีเลยค่ะ
เออ
เลิกไปเซลล์แล้วตัวเอง
แล้วเวลาเวลาถ่ายรูปเช็คอินลงเพจนะ
ถ่ายถ่ายรูปอย่างนี้เลยถ่ายรูปอย่างนี้เลย
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เขาต้องรู้ว่ารวยมากจริง
เออ ครับผมเวสุลต่านนะฮะ สุลต่านเช็คอินหนึ่ง
สุลต่านเช็คอินหนึ่ง
เออ
อ่ะขอบคุณคุณหยิมคุณอันมากเลย
ครับผม
ใครสนใจคู่นี้นะครับ หรือว่าจะเป็นชิ้นอื่นๆ
ครับ
ก็แวะไปเจอกับบัดดี้หยิม บัดดี้อัน แล้วก็บัดดี้ท่านอื่นๆ
ครับ
ได้ที่ Amorini Gems เดือนนี้ยังคงต้องจองคิวล่วงหน้าใช่ไหมครับ
เออ
คุณหยิมคุณอัน
ใช่ค่ะ เดือนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาชมสินค้านะคะ ก็สามารถนัดทักแชทนะคะ หรือว่าจะเป็นทัก ไลน์ แอด แอด Amorini Gems นะคะ มาจองคิววันนัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ
อ่า
ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ inbox เข้ามานัดวันเวลาล่วงหน้ากันแบบน่ารักสุดเลยก็ต้องขอบคุณผ่านช่องทางนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยครับ คุณผู้ฟังคร
อ่าส่วนัใครที่จะไปดีลบัตรจัสตินบีเบอร์ต่อคุณหยิมก็ไปคุยกันหลังไมค์ได้นะตรงนี้
บ หลังไมค์นะครับตรงนี้
<laughs>
<laughs> ไม่ปล่อยค่ะ คุณหยิมบอก
กลายเป็นของแรไปซะแล้วตอนนี้
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณหยิมกับคุณอันจากอมรินีเจมมากเลยเจอกันใหม่วันพฤหัสบดีนะครับ
เออ ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดีเจตั้มทิ้งท้ายสำหรับช่องทางการจองคิวแล้วกันเนาะ
อ่านะครับ Amorini Gems นะฮะที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องในการโชว์รูมยังกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะฮะจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะฮะศูนย์เจ็ดสี่ สองสองห้า สามเก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดแปด เจ็ดเก้าสอง สามหกสองเก้านะฮะ
ใครจะเข้าไปก็อย่าลืมจองคิวล่วงหน้ากันก่อนแล้วกันนะ
อืม
คุณผู้ฟังครับชวนอ่าเรามีช่องทาง
ใช่แล้วฮะอ่ะ
Upside.
ไลฟ์ Facebook นะครับ
ครับผมมาทักทายกันได้ฮะเมื่อวานนี่คือเหงาหงอยมากเลยฮะ
พับเบาะไปนอนดูดาวที่เขื่อนกันไหมคะ
ครับผม
ไปจ้าเขื่อนแตก
นะฮะรู้สึกเมื่อวานนี้ก็คือเปิดวาร์ปกันแล้วว่าเขื่อนจุดดูดาวตอนสี่ทุ่ม
สวยมากครับ
เออแต่เขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยนะ
จริงปะเนี่ย
เออ
ไม่ได้ละเราต้องไปดูละตอนสี่ทุ่มเวลากำลังดี
อื ม จริง
เบรกก่อนดีกว่า เดี๋ยวฟังเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าข่าวให้ฟังกันนะครับ
อ่า ครับผมชวนขับรถไฟครับ
ชวนคลับ Upside.